สวัสดีครับทีมงานนกเขาใหญ่ตะฟังพ้องครับ มื้อนี้ได้เลิก ออกจากบ้านกำลังสิไปส่งนกครับ โดย มีไอ้อภิดลมาเป็นผู้ประสานงานให้ครับ ผู้ พานำไปส่ง นกเจ้าโบแดงครับข้างหลังนี่ก็สิแม่นนีโน่ครับ เจ้าของนกโบแดง ใจหายใจขมอยู่ครับ จักสิว่าจังใดเอ้า ความหมานนี่ รับประกันครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี่ก็ยัดให้เห็นแล้วครับ
นะรอเบิ่งตอนมอบรับมอบ
อ่า ครับ
ยิ่งใหญ่
<laughs> ก็อยากให้ผู้ซื้อ อ่าจังไดล่ะครับ มั่นใจผู้ส่งก็มั่นใจ เอาครับจบคลิปไว้สักก่อนครับ ครับ อันนี้
นี่ตัวนี้แหละที่
คุณพี่ได้มาถึงจุดนัดหมายแล้วครับ พร้อมด้วย พี่อภิรณพี่อำนาจหรือเซียนโนครับ มาเบิ่งตัวตนของเจ้าโบแดงครับมารับ
แล้วแต่ว่า
อยู่บิ๊กซี่ครับ ครับเอาพเนียดมาให้ชมแล้วครับ
เป็นสองข้าง
สองทาง
แล้วผมใส่แต่ของตามหลัง
อ่า
แล้วผมดูในคลิปของอาจารย์กฤษดาน่ะ
ก้มหมัน
ครับ
เราเฮ็ดหมัน
อาจารย์อาจารย์กฤษดานี่ก็ใส่แต่พเนียดผมแล้วครับ
ร่างเงือกหาเดือนจึงได้ของผม
ก็บ่รู้เหมือนกันครับผมก็
เราบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด
เฮ็ดตามอารมณ์ครับมีอารมณ์ศิลป์ก็เฮ็ดไป
ไม่เอาไม่เพิ่น
การ มอบเจ้าโบแดงครับ
ยังยังติดผลมาอยู่เลยเนี่ย
มื้อนี้เจ้าของเพิ่นนี่เมื่อคืนนอนบ่หลับครับ
ว่านนี้เด้เพิ่นไปจับว่า ตอนลงไม่ไปอ่ะ
<laughs> ก้มหน้าก้มตา
ใจได้ว่า
บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้ คุณพี่ก็ใจดีเหลือหลายครับมารับถึงที่เลย
บ่กล้าให้ส่งย่านมันลบ
เออ
ให้ชัวร์ๆเติมน้ำมันมาเอาดีกว่า
แต่ว่าส่วนมาก ลบก็บ่ค่อยว่าลบดอกเพราะว่า นกมัน
มันนั่นแล้วเนาะมันเก็ตแล้วเนาะ
ครับมันมันเปลี่ยนแล้ว
เอาครับ
จากลงใหม่
จบไปสักวันครับคลิปนี้ครับ